สวัสดีครับ พบกับจ่าบอยไม้ดกอีกแล้วครับท่านเดี๋ยวหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงใช้นิยามคำนี้คำว่าไม้ดกผมเนี่ยคืออาชีพนะครับ จริงๆแล้วก็ดกจริงๆแหละนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปรู้จักกับ ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับงานล้อมไม้นะครับ การล้อมไม้เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะครับ มันต้องเป็นคนที่มีมืออาชีพจริงๆ ไม่งั้นต้นไม้จะเสียชีวิต ตามผมมาผมจะพาไปหาเจ๊ดาวนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการเรื่องล้อมไม้ ตายมาแล้วหลายร้อยต้น เฮ้ยไม่ใช่ไปตามผมมาดีกว่าครับ โอ้เจ๊ดาวสวัสดีครับโอ้โหเจ๊ดาวไม่ใช่นี่มาเอานั่งอยู่นี่นี่มาโอ้โหตัวเล็กนิดเดียวมองไม่เห็นคนสวัสดีครับเจ๊ดาว
ค่ะสวัสดีค่ะ
เข้ามาใกล้กล้อง นี่เจ๊ดาวนะครับ เป็นคนที่มารับงานให้กับผมวันนี้ ชื่อเสียงของเจ๊ดาวนี้นะครับโอ้โหผมไม่เคยได้ยินเลย เฮ้ยไม่ใช่ ในวงการล้อมไม้นะครับ ทุกคนจะต้องรู้จักเจ๊ดาวนะครับ เพราะว่าแกขายปลาร้า พระฤาษีนะ <laughs> พระดบท <laughs> อ้าวพูดเล่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตจะมาแนะนำตัวเจ๊ดาว แล้วก็สอบถามเรื่องบางเรื่องแล้วก็หลาย ๆ เรื่องเกี่ยวกับการล้อมไม้เพื่อให้ความรู้กับพี่น้องเพื่อเราได้งานด้วยเนาะเจ๊ดาวเนาะเขาจะแนะนำตัวนะครับผม
จ้าชื่อดาวค่ะเป็นคนล้อมไม้ค่ะ
บ้านเจ๊ดาวอยู่ไหนครับผม
อยู่สุรินทร์ค่ะ
แต่ทำเนียงแกไม่ใช่นี่แกโคราชนี่
คนโคราชค่ะแต่มาได้แฟนอยู่สุรินทร์
อ๋อ โอ้จะบอกว่ามีแฟนแล้วมันเถอะพอปิดกล้องพอแล้วแล้วโอเคเจ๊ดาวผมมีคำถามหน่อย การล้อมไม้เนี่ย มันยากง่ายแค่ไหนครับ
จะว่ายากมันก็ยากจะว่าง่ายมันก็ง่าย
ข้อควรระวังมีอะไรบ้างเจ๊
มัน ไม่น่ามีข้อควรระวังนะ
จริงเหรอ
ใช่ไม่น่ามีข้อควรระวังเพราะถ้าเราเข้าใจทำ
ถ้าทำเป็น
ไม่น่ามีข้อควรระวังหรอก
เจ๊ดาวล้อมไม้มากี่ปีแล้วครับ
20 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โหผมนึกว่าล้อมได้ 4-5 วัน <laughs> ไม่ใช่แล้ว20 กว่าปีประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงนะครับลูกน้องเขาก็แต่ละคนนะครับมืออาชีพเอาเป็นว่าเจ๊อาจจะอายกล้องเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนการล้อมไม้นะครับข้อควรระวังนะครับหนึ่ง รากไม่ให้มันกระเทือนถูกต้องไหมเจ๊ไม่ให้ดินแตกนะ
ใช่ค่ะ อันนี้
หนึ่ง
คนที่เขาล้อมไม้เป็นเขาจะรู้เลยค่ะ ว่ารากอันไหนสมควรสับรากอันไหนสมควรเลื่อย เขาจะรู้โดยคนที่เขาล้อมไม้เป็นอ่ะเขาจะรู้
ครับ
ถ้าดินอ่อนเราก็ไม่สมควรใช้เสียมสับเราจะควรใช้เลื่อยตัดเอา ถ้าดินแข็งก็ รากกับดินมันก็จะไม่ออกจากกันมันก็จะไม่ไม้เราก็จะไม่ช้ำ
นั่นครับแล้วก็วันนี้เราเจอเหตุการณ์ที่แบบไม่ควรจะเกิดขึ้นก็คือ คนที่ไม่ใช่มืออาชีพ
ใช่นี่ไง
เนี่ย
ลูกไม้เปลือกแตกไง
ไม้เป็นแผลนะครับเป็นแผลเปลือกแตกตามนี้เลยครับ
มีตำหนิ
เพราะว่าหนึ่งการยกไม้คนที่ถือเป็นรถเฮียบรถเคนเนี่ยนะครับจะต้องมีประสบการณ์หนึ่งการล้อมการยกต้นไม้เนี่ยจะต้องมีผ้าหรือไม่ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมในการพันต้นไม้เพื่อไม่ให้เกิดรอยถลอกแบบนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมบอกตรงว่าเสียใจมากกับการ อย่างว่านะครับภาคอีสานบอกตรงเลยว่ารถมันหายาก ราคาสูงแต่บางทีมาเจอคนที่ไม่เป็นงานเลยเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะก็คือต้องตามน้ำไปไม่เป็นไรรับสภาพเอาอย่างน้อยๆเราก็ไม่ได้ขายแพงเนาะเป็นอาชีพหนึ่งที่ผมทำเพราะความสนุกสนานของผมเพราะความอยากรู้อยากเห็นนะไม่เกิน 3-4 วันผมก็เบื่อตัดทิ้งเป็นฟืนแล้ว <laughs> เจ๊งง <laughs> เจ๊เขางงนะว่าผมทำอะไรกันแน่มันมีอีกหลายอย่างและยังไม่มีวันสิ้นสุดมันสมฉายาผมว่าไม้ดกนี่นะครับคำว่าไม้ดกก็คืออาชีพที่ยังมีอีกเยอะแยะมากมายที่ผมทำมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันและอนาคตด้วยนะครับ เรื่องต่อไปนะครับในการมาระมัดระวังของต้นไม้เนี่ยนะครับหนึ่ง เรื่องรากเรื่องดินนะครับแล้วก็การให้ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวเนี่ยเพื่ออะไรเจ๊ขุยมะพร้าว
เพื่อให้มันแตกรากเร็ว จับรากมันแทงเร็วมันไม่ตายด้วยให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้ดี รดน้ำเปียกๆรดน้ำเยอะๆ
ในระหว่างที่เรารอส่งลูกค้าเนาะเราก็ต้องเลี้ยงรากแล้วก็ใส่น้ำยาเร่งรากนะครับน้ำยาเร่งรากแล้วก็ล้อมตุ้มเอาไว้นะเพื่อไม่ให้ ขาดความชื้นต้นไม้นะครับในช่วงกี่วันที่เราต้องรดน้ำดูแลเจ๊
รดน้ำดูแลนี่เหรอพูดถึงระยะห่างของความรดน้ำหรือว่ายังไง
ระยะห่าง
รดน้ำเนี่ยถ้าเรารดเปียกๆเนี่ยอาทิตย์หนึ่งรดครั้งหนึ่งก็ได้ จ้ะให้ดินมันแบบให้ขุยเนี่ยมันอุ้มน้ำไปเลยอะ
เปียกๆเนาะ
แต่น้ำยาเร่งรากเนี่ยพรุ่งนี้เราก็เริ่มใส่พออัดขุยเสร็จเราก็ใส่น้ำยาเร่งรากเลย
อ๋อ
ใส่แล้วก็ถ้าคนมีตังค์หน่อยก็15 วันใส่ทีนึงก็ได้ ใส่บ่อยก็ตาย
อย่างนี้เจ๊กรณีที่แบบเราเอามาลงแบบเนี้ยกิ่งมันยังไม่แตกเราสามารถลงปลูกได้เลยไหมครับ
ระบุคือ
ลงปลูก
ก็ได้อีกอะค่ะแต่ ถ้าไม้ถ้าจะปลูกดิบอะดีกว่า
ปลูกดิบ
ฉันว่าแต่ถ้ามันกำลังจะแตกใบอ่อนๆน่ะถ้าขยับขยายเนี่ยมันสะเทือน มันจะมีอาการย่อย ต้องรอให้ใบมันแข็งแรงถึงจะปลูกได้
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าตอนเนี้ยนะลูกค้าเห็นมาปุ๊บเนี่ยยกไปได้เลยเขาเรียกปลูกดิบนะครับปลูกดิบแล้วก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยจริงๆแล้วลูกค้าควรจะเร่งรีบในกรณีที่เขาขุดล้อมเสร็จปุ๊บจองแล้วก็ยกเลยไปปลูกเลยจะดีกว่าเราหาสถานที่เตรียมสถานที่ไว้ให้เรียบร้อยขุดหลุมให้กว้าง
ปลูกดิบได้ปลูกดิบได้จ้ะปลูกดิบได้ งั้นโทรศัพท์อาเนี่ย
ขุดหลุมให้กว้างนะครับแล้วก็ ความลึกของมันนะเจ๊ต้องจำเป็นต้องให้ต่ำกว่าดินไหมอ่ะ
ที่จริงเขาไม่ให้ต่ำกว่าดินนะการปลูกไม้ เขาจะให้เสมอดินหรือไม่ก็ให้สูงกว่าดินนิดหน่อย จ้ะ
การล้อมตุ้มเนี่ยก็ต้องมี2ชั้นนะครับ1ชั้นแรกก็คือล้อมตุ้มดินชั้นที่2ก็จะเป็นถุงล้อม ขุยมะพร้าวต้นทุนค่อนข้างจะสูงนะครับในการทำไม้ล้อมต้นไม้ราคาไม่สูงเท่าไหร่นะครับต้นใหญ่ต้นเล็กมันก็อยู่ประมาณหลักพันแต่ค่าทำงานเนี่ยนะครับกรณีของต้นเล็กเนี่ยนะครับเขาจะวัดกันอยู่ที่ขออนุญาตดูต้นนี้นะครับต้นเล็กๆเนี่ยนะครับเขาจะปกติต้นใหญ่เขาจะวัดที่50เซนใช่ไหมครับแต่ต้นเล็กเนี่ยก็ต้องให้ได้ปริมาณก็คือให้คุ้มค่าแรงของเขาต้องวัดที่30เซนนะครับแล้วหารออกมาด้วย3ค่าล้อมอยู่ที่ประมาณแล้วแต่จำนวนนะจำนวนเยอะก็อยู่ประมาณ100 120 150 200บางคนเนี่ยผมโทรไปถามช่วงแรกๆผมหาช่างนะ200ผมวางสายเลย <laughs> ไม่ไหวต้นเบลเลอร์เบล่านะครับ200ก็ตกต้นหนึ่ง 2-3 หมื่นค่าซื้อต้นไม้ต้นประมาณ1,000 2,000 นะครับ 2-3 พันแล้วแต่ชนิดของไม้แล้วก็ฟอร์มมันด้วยครับเพราะฟอร์มก็คือรูปทรงของมันนั่นแหละนะครับทีนี้ว่าถ้าค่าล้อมมันสูงเกินไปเนี่ยเราก็ต้องขายแพงตามสิ่งที่ควรจะเป็นใช่ไหมครับแต่นี้ว่า แล้วแต่บางที่เนี่ยเราได้ต้นเล็กๆมาอย่างเงี้ยนะครับหน้า6ถึงหน้า10กว่าเนี่ยมันได้จำนวนในการขนย้ายแต่ละรอบแล้วรอบเนี่ยมันก็คุ้มกับค่ารถนะครับเราขายกำไรต้นละ 2-3 พันเนี่ยก็ถือว่าผ่านมือไปได้กำไรแล้วนะครับกรณีที่เราจะเอาคนเข้าป่าเข้าดงไปเลยเนี่ยบางทีงานเราหายนะครับคนเราไม่มีความซื่อสัตย์กันทุกคนหรอกครับผมเจอมาแล้วกับตัวคือพาไปซื้อดูต้นไม้ตัวเองเสร็จแล้วเขาไม่เอากลับไปหาซื้อเองในรอบบริเวณนั้นซึ่งเป็นมารยาทที่ไม่ควรทำในวงการพ่อค้านะครับส่วนฟอร์มนั้นชุดนี้บอกไว้เลยว่าเป็นชุดแรกที่ผมยกเข้ามาที่ ตั้งหลักนะครับแต่ไม่ได้อยู่หน้าร้านติดถนนนะครับห่างถนนใหญ่ประมาณ12 กิโลนะครับเขาอยู่ตรงนี้อยู่ในบ้านแล้วก็เอามาตั้งขายทางโซเชียลเอา นะครับส่วนใครที่ต้องการฟอร์มแบบนี้เอาไปเลี้ยงอนุบาลเองผมมีแม้กระทั่งต้นหลักร้อยนะครับต้นหลักร้อย หลักร้อยจนถึงหลักพันหลักหมื่นนะครับไม่เกินหลักหมื่นอยู่ประมาณนี้หมื่นกว่าๆนี่ครับก็มีต้นขนาดใหญ่ก็อาจจะหลายหมื่นหน่อยนะครับก็แล้วแต่ตาม การต้นทุนเรานะต้นทุนเรามันมายังไงเราก็ต้องคำนวณรายได้ตรงนั้นไปนะครับส่วน การแตกกิ่งหรือการมีชีวิตรอดของเขาเนี่ยผมมั่นใจว่าต้นมั่งมีมันเลี้ยงง่ายครับมันเลี้ยงง่ายแล้วก็โอกาสตายน้อยลงนะครับน้อยแล้วก็โอกาสที่มันจะติดแล้วแตกยอดแตกอะไรไปเนี่ย เกือบ 100% นะครับต้นมั่งมีต้นอื่นๆนั้นผมกำลังศึกษาอยู่นะครับในการที่ผมเข้ามาวงการไม้เนี่ยก็กำลังศึกษาหาข้อมูลกับมันว่าต้นนี้ทำยังไงมี เทคนิคการทำงานยังไงบ้างผมเองก็ได้ลงมือขุดล้อมด้วยตัวเองนะสุดท้ายก็ไม่ไหวหลังไม่ดีครับก็ต้องมีการพึ่งพาทีมงานบางคนเนี่ยบอกว่าทำไมจ่าต้องทำงานเองถ้าไม่ทำเองเราไม่รู้ความลำบากของคนนะครับผมถึงได้รู้ว่าคนทำงานแบบนี้ลำบากเราถึงต้องให้ค่าใช้จ่ายค่าแรงเขาคุ้มค่าสิ่งที่เขาทำเพราะเราไม่สามารถทำเองได้นะครับทำได้ไหมทำได้แต่ชาตินี้จะหมดไหม <laughs> คนมาจากป่านะครับเราต้องมีทีมงานที่ เชื่อใจได้แล้วก็ดูแลเรื่อง ทั่วๆไปให้กับผมนะครับอย่างผมเองก็ คุยกับเจ๊อยู่ว่าเราขอผูกมัดกันอยู่ระยะยาวนะถ้ามีงานรับจ้างเนี่ยผมก็จะเอาโยนให้เจ๊ไปแล้วก็งานส่วนตัวเนี่ยก็จะมาอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันเพราะว่าผมมั่นใจในทีมงานของแกแล้วว่าแกดูแลทนุถนอมแล้วก็ทำงานเป็นนะครับคนนี้คือคนทำงานเป็น อย่างปั๊มใหญ่ๆมีชื่อดังๆในประเทศไทยเขาก็ทำส่งอยู่นะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็คงเป็นน้ำย่อยเรียกเป็นการเปิดตัวก่อนแล้วกันนะครับว่าวันนี้ผมได้ทำธุรกิจไม้ล้อมอีกหนึ่งอาชีพเหมือนกันและยังมีอีกหลายอย่างที่ผมจะต้องทำนะครับแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ฝันเห็นฝันว่าอยากทำอะไรผมตื่นมาผมทำเลยนี่แหละครับชีวิตคนที่มาของคำว่าจ่าบอยไม้ดกครับผมสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ เจริญพร